สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มีรายการบั้งไฟวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟ บ้านสุขเกษม ตำบลโนนเปื่อย อำเภอกุดชุม จังหวัดยะโสธร มีรายการบั้งไฟดังต่อไปนี้ เชียร์สนุกตื่นเต้นเร้าใจมาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบ บั้งที่หนึ่งทองภักดีหวานเจี๊ยบนะครับมัดเด็ด บั้งที่สองพรไพลินเจนีสังลุย มัดเด็ดครับ บั้งที่สามภูมินรินทร์สิงห์ฟังสายมัดเด็ดคือกันครับ บั้งที่สี่ลูกทับฟ้า บั้งที่ห้าโกแก่มันทุกเม็ดหวานเจี๊ยบมัดเด็ดลุงหลอดนะครับผม บั้งที่หกผู้ตะวันนะครับ บั้งที่เจ็ดยันประเทศไทย บั้งที่แปดแกะทองคำนะครับผม ยันประเทศไทยกับมัดเด็ด แกะทองคำกับมัดเด็ดครับ บั้งที่เก้าว่อวัชรินทร์นะครับผมว่อวัชรินทร์มือนั้นลุงหลอด เชียร์อย่างสุดกำลังเลยนะครับ แต่ว่าบั้งสุดท้ายอยู่บันเชียงเครือนะครับผมแตกตุ้มเลยนะครับ แตกค่าฐานเจ้านะครับผมมือนี้ก็บ่ได้ให้เป็นมัดเด็ดนะครับผมบั้งที่สิบสืบเอาเอง บั้งที่สิบเอ็ดสืบเอาอีก บั้งที่สิบสองสืบคักๆบั้งที่สิบสามสืบจนวิน บั้งที่สิบสี่สืบแล้วสืบอีก บั้งที่สิบห้าสืบจนสุดนะครับผม ตุลาการโดยเทพกะทิบวกพ่ายดำหน่อยเสียงสวรรค์นะครับผมค่า ประเพณีฟรีทุกที่ยืนนะครับผมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับลุงหลอดกสิไปนะครับมื้อเจอกันครับวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับบ้านสุขเกษมโนนเปื่อยกุดชุ่มยะโสธร มาเด็ดลุงหลอดนี่ก็เป็นความชอบส่วนตัวแล้วครับข้อมูลลุงหลอดก็หามาเองโดยส่วนตัวคือกันนะครับสถิติก็หวานเจี๊ยบนะครับผมแต่ว่า บอกไว้ก่อนนะครับผมลุงหลอดบ่ได้หูจักกับค่ายบั้งไฟเป็นการส่วนตัวนะครับผมขอให้โชคขอให้หมานครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนคำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้สนใจควรศึกษาข้อมูลกับการตัดสินใจในการลงทุนนะจ๊ะสมาชิกขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ